เกรท วรินทรเผยสเปคสาวที่ชอบตรงกับนางเอกสาวที่เพิ่งโสดคนนี้ โสดชัดเจนสำหรับเก้า สุภัสสราที่ก่อนหน้านี้ถูกสงสัย ว่ารักสั่นคลอนจนมีคลิปจากเพื่อนลงสตอรี่บอกชัดว่าโสดทำเอาแฟนคลับฮือฮาคนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจเธอจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดทางด้านเก้าก็ถูกจับเชียร์กับพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างเกรท วรินทรที่ล่าสุดพบว่าหนุ่มเกรทเคยเอ่ยปากพูดในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ EP 74 เกรท วรินทรเสือที่โสดแบบพี่ อย่างนี้ก็เข้าทางหนูสิคะ ซึ่งดำเนินรายการโดยก้อยนัตตี้ดรีม ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่พิธีกรถาม เล่นละครมาตั้งเยอะ เคยแบบว่าเล่นละครกับนางเอกคนไหน รู้สึกว่า spark จริง หรือแบบใจเต้น หรือสวยจนแบบโอ้โหไหม ซึ่งหนุ่มเกรทตอบคือคนที่เราชื่นชอบมีเก้า สุภัสสรา แต่ถ้าหมายถึงว่าชอบใครเป็นพิเศษไม่มีนะ แต่เก้าคือสเปค เรียกว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับลุ้นกันเป็นแถว ว่าเอ๊ะ หรือแบบนี้จะมีลุ้น